เอาละสวัสดีทุกๆคนนะคะใบงานนี้เป็นเรื่องประโยชน์ของหินและแร่ในใบงานที่หนึ่งนั่นเอง กิจกรรมนี้เขาก็จะให้เราเนี่ย ช่วยกันวิเคราะห์ว่าหินเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนั่นเอง รู้ไหมว่าหินมีประโยชน์ยังไง จากที่เราทำใบงานมาแล้วเนี่ย มีหินสามประเภทใช่ไหมหินอะไร ก หินอัคนี ขอหินแปร คอหินตะกอน กขคถูกห้องใช่ไหมสามทั้งสามอย่างก็คือหินอัคนีหินแปรหินตะกอนเนาะ ซึ่งหินหินอัคนีหินแปรหินตะกอนเนี่ยมันคืออะไรหนูก็ลองไปทวนเนาะ นะคะอ่ะทีนี้มาดูลักษณะของหิน จากใบงานที่ให้มาเนี่ยว่าจะมีหินพัมมิดหินแกรนิตหินปูนแล้วก็ อะไรเนี่ยหินทรายแล้วก็หินอ่อนเนาะ ให้มาทั้งหมดห้าหิน นะคะมีทั้งหมดห้าหินและหินพัมมิดหินแกรนิตหินปูนหินทรายแล้วก็หินอ่อนซึ่งหินแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็จะมีคุณสมบัติเนี่ยที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นหินพัมมิดอ่ะก็จะแบบเป็นเนื้อแก้วเนาะแล้วก็มีรูพุนเนี่ยเล็กๆส่วนหุนหุ่นวะหินแกรนิตมันจะมีเป็นแบบเนื้อแข็งใช่ไหมแล้วก็แบบค่อนข้างที่จะมีความทนทานนิดนึง หินปูนไม่ใช่หินปูนที่ฟันนะคะหินปูนที่เป็นก้อนเนาะซึ่งเราเอาไปเผาแล้วก็บดเป็นผงได้แล้วก็ทำให้ ผสมน้ำเชื่อมประสานวัสดุได้ ส่วนหินทรายก็จะเป็นหิน เล็กๆแล้วก็หินอ่อนก็จะเป็นหินเนื้อผลึกนะบางก้อนก็อาจจะมีลวดลายสวยงามก็ได้นะคะจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยนำข้อมูลเนาะ ลักษณะแล้วก็สมบัติมาร่วมอภิปรายว่าจะนำหินอะไรไปใช้ประโยชน์ในการทำอะไรได้บ้าง ตามความเข้าใจของเรา เข้าใจไหม ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าเข้าใจไหมเศร้านะจะร้องไห้แล้วเนี่ยนะคะ น้ำตาที่ไหลเกิดจากหัวใจที่เหงานะคะ ไปอ่านใบความรู้บ้างนะคะอย่ามัวเล่นแต่เกมนะคะ ถ้าชอบกดถูกใจ ถ้ากดไลค์ก็คือเลิฟนั่นเองนะคะ ที่เรามาดูนะคะว่าสิ่งต่างๆชื่อหินแล้วก็ลักษณะสมบัติของหินที่มาทำสิ่งต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างก็จะมีครกหินมีหินขัดตัวมีไส้กรองในตู้ปลา ใช่ไหม อ่ะมาดูอันแรกก็คือครกหิน ครกหินนะคะหิน น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนนั่นเองอ่ะครกหิน ไปดูดิ ที่หินอะไรบ้างอันเนี้ยอันเนี้ยหนูไม่ต้องเขียนตามพี่ก็ได้นะหรือว่าจะยกทุกอย่างตามพี่ไปเลยพี่ก็ไม่ว่านะคะ อันนี้ของพี่เป็นหินไดออไรต์ เนาะแล้วก็จะมีหินอะไรอีก หินไดออไรต์หินแกรนิตนะ หินไดออไรต์หินแกรนิตนั่นเอง มันนะคะ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะคะ กดถูกใจให้ด้วยเนาะ หินไดออไรต์ หินแกรนิตเนาะ ซึ่งสองหินเนี้ยเป็นหินอะไร หิน อัคนีแทรกซ้อน ถูกไหม มันเกิดจากอะไร มันเกิดจาก แมกมาแทรกตัวขึ้นมาตามรอยแยกของเปลือกโลกถูกไหม จะมีลักษณะเป็นแร่ผลึกขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ อันที่สองเป็นหินขัดตัวหินลับมีด หินขัดตัวหินลับมีดเนี่ยได้แก่หินอะไรบ้าง หินทรายก็มา มีลักษณะเป็นไง ก็คือ เป็นเม็ดตะกอน ไส้กรองในตู้ปลา เคยเห็นไส้กรองในตู้ปลาไหม เวลาเลี้ยงปลาแล้วแต่ว่ามี หินอยู่ข้างล่างใช่ไหม ไส้กรองในตู้ปลาเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ก็จะเป็นหินพวก หินพัมมิช ลักษณะของหินพัมมิชเนี่ย มันก็จะ มีรูพุนนะคะ ก็จะมีรูพุนๆเนี่ยอยู่ที่หินเนาะ ซึ่งไอ้เจ้าพัมมิชเนี่ย ลักษณะมันก็คือมีรูพุนใช่ไหม สามารถนำมาใช้กรองวัสดุหรือว่าพวกเศษขยะต่างๆได้ ถัดมาแผ่นหินปูพื้น แผ่นหินปูพื้นเนี่ย ก็จะเป็นหิน จำพวกหินอ่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นพวกหินอ่อน หินแกรนิต เป็นหินอ่อนหินแกรนิตเนาะ ซึ่งเขาก็จะมีลวดลาย มีลวดลายที่สวยงามเป็นลักษณะเฉพาะตัวของหินชนิดนั้นนั่นเองนะคะ ถัดมาปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์เนาะ ที่เขาเอาไว้บอกว่าถมพื้นถมอะไรไปนะ ซึ่งปูนซีเมนต์เนี่ยก็จะมาจากหินปูนนั่นเองนะคะ ไม่ใช่หินปูนที่ฟันนะ ตลกนะ ซึ่งหินปูนเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาบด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  แล้วก็ให้กลายเป็นผงปูนได้นั่นเองนะคะ ใช้ในการก่อสร้างอุตสาหกรรมอะไรประมาณนี้ อันนี้เราน่าจะ เคยคุ้นชินกันอยู่แล้วนั่นเอง อันนี้เดี๋ยวมาตอบคำถามสักนิดสักหน่อยเนาะ ให้เราอะสืบค้นข้อมูลใช่ไหม เดี๋ยวนี้พี่จะยกตัวอย่างชื่อหินให้แต่ว่าไอ้แหล่งข้อมูลอะหนูก็ไปเติมกันเอาเองเนาะ เพราะว่าหนูอาจจะใช้คนละที่กับของพี่ก็ได้ ข้อแรกก็คือเรานำหินไปใช้ประโยชน์ในการทำสิ่งต่างอันแรกชื่อหิน พี่ใส่เป็นหิน หินไลออไลท์แล้วกันนะ ประโยชน์ของมันเนี่ยก็หนูอาจจะไม่ต้องใส่เหมือนพี่ก็ได้นะคะ อันนี้สามารถสืบค้นข้อมูลตาม Google อะไรได้เลยเนาะ แล้วแต่นะคะ พิมพ์คำว่า Google นะ แล้วก็พิมพ์ชื่อหินไปเนาะ ถ้าถ้าอยากได้นอกเหนือจากตรงนี้นะ หินชนิดนี้เราก็จะนำมาใช้ก่อสร้างนั่นเองนะคะ แล้วก็ใช้ทำถนนหนทาง หรือว่าจะใช้เป็นหินประดับก็ได้ ถ้านอกเหนือจากนี้ก็แหล่งที่มาข้อมูลก็ Google หรือว่าหนังสือสสวทอะไรประมาณนี้นะ จะไม่เขียนตามนี้ก็ได้ หรือว่าจะแบบไปค้นของตัวเองก็ได้นั่นเองนะคะ ฉะนั้นเราจะสรุปโดยง่ายก็คือมันใช้ในการก่อสร้างทำถนนโดยทางรถไฟหรือแม้กระทั่งเอามาทำเป็นหินประดับก็ยังได้อยู่นะคะ แหล่งข้อมูลอย่างที่บอกเนาะก็ตอบตามแหล่งข้อมูลที่ที่หนูเอามาเลยก็ได้ค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรกดถูกใจก็ได้นะ เม้นคุยกันก็ได้นะคะ ก็ยังไม่ได้เปิดเป็นแบบว่าเพจ Facebook อะไรทางการเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่ได้อยากให้เห็นหน้าเห็นตาว่าเฮ้ยหน้าตาเป็นไงสวยเปล่าอะไรอย่างงี้นะจะตกใจนะคะ อ่ะ ถัดมาที่สองชื่อหินก็คือหินชนวน รู้จักหินชนวนไหม เราพูดถึงค่อนข้างที่จะบ่อยเลยทีเดียวนะคะ หินชนวน อย่างแรกที่เราเอามาทำก็คือเราเนี่ยก็จะเอาไปปูหลังคา แล้วก็จะทำเป็นกระดานดำ เอามาใช้เกี่ยวข้องกับกระดานดำที่ที่โรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งหินปูนเนี่ย เออ ไม่ใช่สิ หินชนวนนะ โทษทีนะ อันที่สาม หินถัดมา หินอะไรดี หินแกบโบ เคยได้ยินไหมหินแกบโบ หินแกบโบแดงแสลงในใจนะ หินแกบโบนะคะ เนี่ยเราก็จะเอามาทำเป็นหินประดับนั่นเอง ถัดมาหินที่สี่ ยังไม่จบสักทีนะคะ มาดูกันว่าหินอะไร หินที่สี่เนาะก็คือหินดินดานนะคะ ชนวนก็มาดินดานก็มาเนาะ หินดินดานเนี่ยมันก็ จะเอาไว้ทำอะไร เราสามารถกระเทาะออกมาเป็นแผ่นๆได้เนาะ ถ้าเรายังคงจำได้เกี่ยวกับหินดินดานอยู่นะ ซึ่งหินดินดานเนี่ยก็จะเอาไว้เป็นตัวดูดซับ นั่นเองนะคะ ในการกำจัดของเสียในแม่น้ำ เป็นตัวดูดซับไนโตรเจน ฟอสฟอรัส ไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสเนาะ ซึ่งหินดินดานสามารถดูดซับได้นะคะ หินสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายและท้ายสุดได้นี่ ชื่อหินตัวสุดท้ายนะฮะ มาดูกัน หินอะไรดี หินภูเขาไฟ หินภูเขาไฟเนาะ หินภูเขาไฟเพอร์ไลท์ ชื่อมันดูแบบสากลใช่ไหม นำไปใช้ประโยชน์ในการทำสิ่งต่างๆอันนี้ก็คือ เอ่อ จะเป็นสาร ที่เอามาปรับปรุงดินนะคะ สารปรับปรุงดินเพื่อการเกษตร เพื่อใช้ในการก่อสร้าง มีอะไรอีกอ่ะ แล้วก็ จบแล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ นะคะ กิจกรรมใบนี้เราจะเจอกันได้ในคลิปถัดไปเนาะ